มาเรามาเริ่ม 4-4 กันเลยนะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย พอดีไม่สบายครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่หายเลย เสียงก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็อย่าดราม่ากันนะครับผม บางทีก็ เล่นไม่ อันนี้เท่าไหร่นะครับ ยังไม่ หายดีเลย ยังป่วยอยู่นะครับ ก็จะพยายาม เล่นให้เต็มที่นะครับผม ก็มาแบบชุดใหม่เลยนะครับผม สุ่มมาใหม่ๆเลย มีตัวมาหาเพื่อน พี่ก็จะไม่เปิดไมค์นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยแตกแตกแตกว่ะเฮ้ย แตกว่ะเฮ้ยแบบนี้
First blood.
เฮ้ย พันยาก่อนว่ะ อย่าเพิ่งมานะขอร้อง ให้พันยาก่อนเฮ้ย มาทีนี้ พร้อมแล้ว โอ้ยคุณจะขึ้นไปชาร์จเพื่อนผมเหรอ เพื่อนผมตึงนะน่ะ เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะเอ้า ร้อนว่ะ ขึ้นไปหนึ่งดอก
Kill.
ก็มาดิครับ เฮ้ยเข้าหัวนะน่ะเฮ้ยอะไรครับ เรียบร้อยโอ้โหไม่โดนเลยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหจบแล้ว ว่าจะดึงหัวซะหน่อย อะไรครับนี่อ่ะ AN เบอร์นี้ก็แล้วกัน ถึงผมจะไม่สบายแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมฝีมือ ยังดึงเข้าหัวอยู่ ซีซั่นนี้อาจจะไม่ดันแรงใหญ่ ดาวไปดิครับหนึ่ง เอ้าซ้ำไม่ได้ เฮ้ยมันจะชุบกันวะ กูไม่ชุบ มันชุบแม่งชุบว่ะเฮ้ย ดาวดาวดาวเฮ้ยแตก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 
Double kill.
ตาย
Triple kill.
สวยครับพี่น้อง เอาดีๆนี่ก็จะชนะอยู่นะเนี่ย เพื่อนเราตึงอยู่ เพื่อนเราตึงอยู่นะ
Resources here.
ปืนไกลไม่ต้องเล่นหรอกมั้ง ลองอย่างเดียว เพื่อนตึงอยู่ มา
Resources here.
เพื่อนเราตึงอยู่นะ ทางที่ดีเราต้องคบเพื่อน
เงินเอาลูกซองเราคืนมา เบอร์หนึ่ง
เฮ้ย ยังไม่ทันได้เอาเลยเฮ้ย
ลูกซองคืนมา
อะไรวะ
เอาลูกซองคืนมา
ใช่เหรอ
อะไรสัตว์
อ้าวยืนพันยาแบบนี้ก็หนาวเลยสิครับผม โอ้โห
Blood.
กูแตกไอ้เหี้ย เอาให้ได้เพื่อน
เบอร์หนึ่งเบอร์แดง
เพื่อนเอาให้ได้เพื่อน สวยสวย
Double kill.
สวยเพื่อนสวย
หวยอะไรสัตว์ ถามมึงหวยอะไร
มีการด่ากันแล้วครับไม่ได้ด่าผมนะจังหวะนี้ แต่มันก็ไม่รู้ ว่าด่าใครนะครับผม
สมองหมาปัญญาควาย
เฮ้ยน้องใจเย็นดิอย่าเพิ่งด่าไปทั่วดิเฮ้ย
เอาไปไหนก็มีท่าแรงแดงอยู่คนเดียวผมก็มียา ขอร้องนะ
เปิดไมค์ไม่ได้วะคนดู ถ้าเปิดไมค์นี้เสียงผมหายเลยนะ ผมลองหลายครั้งแล้ว โอ้โหไม่เข้าหัวเลย ถ้าเปิดไมค์นี้พูดไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยถ้าเปิดไมค์ เสียงมันหายฮะมีใครแนะนำผมที่ดีกว่านี้ไหม เฮ้ยอะไรวะ
First blood.
เฮ้ย โอ้ ขอพันยาก่อนละ ไม่ไหววะ แตก ขอโทษด้วยนะเพื่อน เราต้องพันยาก่อนว่ะ ล่วง อะไรครับ
Double kill.
โอ้ยืนชิวๆเลยจังหวะนี้ หาแรงแดงไปหนึ่งที ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละ